แสบแสบบ่ แสบมึงเจ็บซื่อ
ค่ะ มานวดเส้นเด้อค่ะ พี่น้อง มาหาหมอนวดดีๆเด้อค่ะ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งหมอนวดดีๆอยู่บ้านหนองหว้าใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่งจะมาเจอพี่น้องเพิ่งจะมาเจอค่ะ เจอหมอนวดดีเนาะค่ะเนาะจ้า กะบีบแล้วก็คือเบาตนเบาโตเป็นตาเศร้าอยู่พี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อมาค้นหาหมอนวด หมอคิดเส้นดีๆค่ะ ดึงเส้นโดยเฉพาะเลยพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อ มาบีบมานวดมา สังสรรค์มา เสาะหาค่ะว่าเราอยู่บันไดเนาะค่ะเนาะจ้าแม่บุญมีนี่เราอยู่บ้านหนองหว้าใหญ่ค่ะ บ้านหนองหว้าใหญ่
หมู่10ว่าซั่น
อีหยังก็
หลังศาลาประชาคมหมู่10บ้านเรา
หลังศาลาปักชาคมหมู่10ค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อบ้านหนองหว้าใหญ่ค่ะ ตามหาบ่ยากดอกค่ะ แม่บุญมีดำไทยสงฆ์ชื่อลาวเด้อค่ะ เพื่อนเพื่อนผู้ใดอยากผ่อนคลายก็มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดเป็นเส้นเป็นเอ็น เป็นดูๆเป็นแห้งๆค่ะ มาหาเราก็เศร้าไปเบิดค่ะอยู่ไสก็ได้อยู่ทางใดขอนแก่นอยู่ไสก็มาเบิดนั่นล่ะพี่น้อง
หมอลำรัตนศิลป์ก็มาพี่ตัว
พุ่นน่ะรัตนศิลป์ก็ยังมาหาเราเด้อค่ะ พี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อ
รัตนศิลป์แล้วก็ปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐมบันเทิงศิลป์ก็มาพะนันแล้วว่าพี่น้อง เราก็สิดังเติบตัวก็จังค่อยฮอดพุ่นเนาะฮอดหมอลำบันเทิงศิลป์ก็มาปฐมบันเทิงศิลป์ก็ได้มาบีบมานวดน้ำลาวเนาะค่ะ ก็ถือว่าเราคือสิเฮ็ดดีอยู่จังเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อมาลองเบิ่ง มาลองเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดดีเฮ็ดเซาบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
อีหยังล่ะ หนึ่งอีหยังล่ะลงท้ายศิลป์ศิลป์คือกันล่ะมานี่หมด
เออโอ้หมอลำใหญ่ๆก็มาเบิดระเบียบวาทศิลป์ก็มาพี่น้องเพิ่นน่ะเราได้นวดเบิดแล้วเด้ค่ะหมอลำใหญ่ๆก็ได้ แสดงว่าเราก็สิดีอยู่คือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง ก็มาลองเบิ่งเด้อค่ะ มาเด้อมาลองเบิ่งค่ะว่าสิดีส่ำใดค่ะ หมอนวดคนนี้เนาะค่ะเนาะก็ผู้ใดอยากรู้ก็คือมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้า
แม่น
สัมผัสเบิ่งค่อยสิรู้ค่ะคันบ่มาสัมผัสก็คือบ่รู้เนาะค่ะเนาะเว้าเสียง
แสบคือเก่าวะ
หน้าปากต่อปากก็คือ
เฮ็ดซื่อๆ
ผู้เชื่อผู้บ่เชื่อเนาะค่ะเนาะ มาสัมผัสด้วยตัวเองเด้อค่ะ เด้อผู้ใดอยากรู้ค่ะ ยายปาก็ขอแนะนำเพื่อนๆมาให้รู้จักเนาะค่ะเนาะจ้าให้รู้จักว่าหมอศิลป์อยู่ไส อยู่วังใดเนาะค่ะเนาะจ้าอยู่บ้านใดเนาะค่ะเนาะจ้า เฮ็ดดีดีดอกพี่น้องค่ะ
เศร้าไป มันแสบ
มีแฮงค่ะ
ฮะ
มีแฮงเบาตวนเบาโตดีดีพี่น้องยายผายบีบแล้วก็ได้
เจ็บเส้นเออคันเจ็บมันออกแล้ว มาชวนไปหลังปวดหลังบ่
เลานวดดีเลาเฮ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
เออ
เลาอยู่ผู้เดียวค่ะ
เข้าไปได้มัน
ลูกหลานเลาก็เขาก็ใหญ่เบิดแล้วเขาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องค่ะก็คงสิตามหาบ่ยากดอกค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ได้ค่ะ ก็อยู่ที่ปากเฮาเนาะค่ะเนาะจ้าถ้าบ่ฮู้ก็ต้องถามเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะเขามาแล้วก็ต้องถามหา
มันได้ยินบ่ ได้ยินบ่
เพิ่นก็สิแนะนำชี้บอกเฮาเองเนาะค่ะเนาะจ้าเพื่อนๆมาเด้อค่ะมาเด้อใครสนใจก็มาเด้อค่ะ หมอนวดดีๆเนาะค่ะเนาะจ้าเฮ็ดสมคุ้มค่าเนาะค่ะเนาะเลาเฮ็ดอย่างโอ้ยค่ะ เลาเฮ็ดถึงเส้นถึงเอ็นดีค่ะเพื่อนๆมาเด้อค่ะมาเด้อ มาบีบมานวดให้มันดีให้มันทำงานได้ขยันขันแข็งเนาะค่ะเนาะจ้ายายไปเฮ็ดงานบ่ได้ค่ะมาบีบน้ำลายก็เลาก็ว่าสิเซานั่นล่ะถ้าเบิ่งยายผาก็คอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้าว่าสิเป็นจั่งใดไปหน้าเนาะค่ะเนาะจ้ายายผาขางอเบิดพี่น้อง
เศร้าสิทายลงให้เบิ่งว่าซั่น
ขางอเบิดย่างก็สิบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลำบากอยู่ค่ะมาบีบนำเลาแล้วก็จั่งว่าก็สิพิสูจน์เบิ่งว่าสิถูกบ่สิดีบ่มาบีบนำเลาก็สิท้าพิสูจน์เนาะค่ะเนาะ ก็จะมาได้มาซ้ำอีกนั่นล่ะค่ะ สิมาซ้ำอีกอยู่ นำเลาอยู่ห่าเทื่อเป็นหยังบุญอีหลีค่ะก็สิได้ถูกเนาะค่ะเนาะ
เศร้าตัว
ก็สิได้ส่วงได้เซาก็สิได้ไปมาสำบายเนาะค่ะเนาะไป
ไปเก็บเห็ดก็สิง่ายไปวัดก็สิง่ายแต่ตัวนั่งพับเพียบได้ตัว
ขึ้นโคกลงทุ่งนำเพิ่นก็สิได้ง่ายนั่นนะพี่น้องไปบ่ได้มาอยู่10 กว่าปีแล้วยายผายค่ะไปทุ่งไปท่าหรือว่าไปไร่ไปนาก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่แต่บ้านค่ะไปเบิกไปเบิ่งนาเด้วันนั้นวันนี้ก็ไปบ่ได้คือเก่าพี่น้อง มาพ้อหมอเส้นดีๆแล้วก็
คันเศร้าก็ลงคลิปอีกเด้อว่าเศร้าแล้วเจ้าน่ะเจ้าต้องให้คนรู้นำเพราะว่าเจ้าเป็นแห้ง
ฮะ แม่น แม่นค่ะ ก็พิสูจน์เลาเบิ่งอยู่นี่ล่ะเลาว่าสิเซาอยู่เลาว่า สิเซาอยู่ดอกเจ้าเป็นจั่งซี้
ดีบ่
เลาว่าสิเซาว่าซั้นยายไปก็ดีใจเด้อค่ะเลาว่าสิเซาเนาะก็สิได้ย่างเที่ยงๆนำเพิ่นน่ะพี่น้อง
มีแห้งบ่ มันมีแห้งบ่ เออ
ค่ะเบิ่งวิธีเลาเฮ็ดค่ะนี่เป็นตาเซาตาเซาพี่น้องมีแรงมีแรงจ้าเลาเฮ็ด มีแรงค่ะ บีบผู้ละชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะจ้า มีแรงจนบ่อยากลุกพู้นล่ะพี่น้อง ได้บีบแล้วก็มีแรงหลายบ่อยากลุกเลยค่ะนอนสิหลับพู้นล่ะ <laughs> เกือบสินอนหลับพู้นแหล้วข้อย คันแม่นบ่เจ็บข้อยละหลับนั่นแหล้ว พี่น้องเอ้ย ละเบิ่งค่ะ หมอนวดค่ะ หมอนวด บ้านหนองหว้าใหญ่เนาะค่ะเนาะจ้า มาเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อค่ะ มาเด้อ สนใจก็ทักทายมาเด้อค่ะเด้อ มาลองเบิ่ง ผู้ใดเป็นอิหยังก็ได้ค่ะ เป็นเส้นเป็นเอ็น ก็มาสัมผัสเบิ่งด้วยตัวเองนั่นล่ะค่ะ หนองหว้าใหญ่เด้อค่ะเด้อ แม่บุญมี ดำไธสงค่ะ แม่บุญมี ดำไธสงค่ะ บ้านหนองหว้าใหญ่ เอา อำเภออิหยัง อำเภอพุทไธสงบ่ฮึแม่
ตำบลนาโพ
โอ้ ตำบลนาโพติเหรอ หนองหว้าใหญ่ ตำบลนาโพ
อำเภอนาโพ
อำเภอนาโพ เออ
เจ้าก็อำเภอนาโพ ข้อยก็อำเภอนาโพ โอ้ มันคนละหมู่บ้านซื่อๆ
ติ โอ้ อันนี้อยู่อำเภอนาโพนำกันนั่นล่ะพี่น้อง บ่ไกลดอกจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ อยากพ้อหมอเส้นดีๆ ก็ให้มาสัมผัสเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สิได้รู้ว่า ดีส่ำใดเนาะค่ะเนาะจ้า มาสัมผัสด้วยตัวเองโลดเด้อค่ะ บ่โฆษณาดอก อยากให้ฮู้เองก็คือ เข้ามาสัมผัสกับตัวเพิ่นเองเด้อค่ะเด้อ จ้า เพื่อนๆ ทุกๆ คนนั่นล่ะค่ะ เพิ่นน่ะค่ะ เบิ่งวิธีลาวเฮ็ดค่ะ มีแฮง มีแฮงเด้อพี่น้อง ผู้บางคนก็ถ้าเส้นบ่เข่งก็นอนหลับพู้นล่ะพี่น้อง อันนี้เส้นเข่งก็เลยเจ็บเลยปวดอยู่ ยายผายก็ได้ทั้งเจ็บทั้งฮ้องพี่น้อง <laughs> แต่ก็เบาค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วก็เบาตนเบาโตดีดีพี่น้อง คืออยู่ดอก
คือเก่าว่าติ
ค่ะ ขาก็เป็นย่างเบาๆ อยู่ดอก เวลาเฮาย่างไป ถ้าบ่บีบก็หนักเด้พี่น้องเอ้ย นั่งเตียง สิลุกก็ลุกบ่ได้พี่น้อง มันทรมานอีหลี ลำบากคัก สิลุกไปโลดก็บ่ได้ ก็ต้องยืนซะก่อน จั่งค่อยไปได้เด้ เอามายืนเหยียดขาซะก่อนพุ้น จั่งค่อยไปได้ บาดนี้ก็สิมื้ออื่นเช้าก็สิไคแหน่อยู่ติเนี่ย เบิ่งทรงเนี่ย บีบแล้ว ยายผายก็ได้ ไปวัดไปวาก็นั่งนำเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย นั่งแต่เก้าอี้ ถ้าเบิ่งลาวว่าสิเซาอยู่เนี่ย แม่หมอนวดล่ะลาวว่า เออ เจ้าเซาแท้ล่ะ ว่าซั่นลาวว่า ก็จั่งว่า โอ้ย ถ้าแม่นยายผายเซาอีหลีนี่กะ เจ้าปันเสียงฟ้าเด้อ ซั่นดอกว่าบาดนี้ คันแม่นยายผายเซาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ฮู้ว่ายายผายย่างจั่งใดเนาะ เทิงเจ็บเทิงปวดไปซั่นนั่นล่ะ
เจ็บอยู่
บาดคันเซาอีหลีก็สิ โอ้ย ลาวก็สิได้ดังปานเสียงฟ้าพุ้นล่ะ คันพวกขาโง่เซานี่ พี่น้อง ให้ส่วงให้เซาจั่งลาวว่าเนาะค่ะเนาะ ให้ถืกหวานถืกยาเพิ่น ช่วงให้เซาสนอกว่าน่ะอยากไปได้มาได้นำบ้านนำเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ไปบ่ได้บาดนี้คันถูกลาวถูกผู้ลาวบีบก็สิลาวก็สิว่าสิเซาอยู่ก็ดีใจแล้วล่ะยายผายก็ได้บ้าถ้าเซานี่มันคือสิดีแท้กูสิไปเก็บเห็ดเนี่ยเก็บหาวนำเพิ่นได้สนอกขึ้นโคกลงทุ่งนำเพิ่นได้สนอกว่าน่ะ สำหรับคลิปนี้ยายผายก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อค่ะเด้อจากคลิปหน้าก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย
จักนาทีนะ